สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อยากมาทักทายกันนิดนึงเนาะหลายๆคนนะคะ คงจะคิดว่าแบบโอ้ยการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเนาะสบายมากเลยเนาะไปเป็นมาดามอะไรอย่างนี้นะคะ จะบอกว่าอยู่นี่ก็ต้องทำงานนะคะวันนี้ เข้าเรื่องไม่อยากพูดมาก <laughs> นะคะ ก็คือ หลายๆคนเห็นแบบว่าคนไทยเนาะที่อยู่ใน ต่างประเทศเนาะกินดีอยู่ดีบางคนก็แบบว่าเห็นเขาไปกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าโอ้ยกินอะไร กินแต่ส้มตำอวดโชว์อะไรอย่างงี้นะคะแต่อยากจะบอกว่า ราคาของที่เนี่ยมันแพงมากคือแล้วมันเป็นอาหารที่แบบมันก็ไม่ได้หายากเนาะแต่ถ้าซื้อเขากินมันก็แพงแต่ถ้าซื้อมาทำกินเองมันก็ กินได้หลายครั้งอะไรประมาณนี้เนาะวันนี้นะคะก็เลยอยากจะเอาแบบเล็กๆน้อยๆนะมาให้ดูว่าเนี่ยคือเราเลิกงานแล้วใช่ไหมเราก็เลยแวะไปซื้อของมานะคะ เป็นของไทยนะคะไม่กี่อย่างเองเนาะเราหมดไป34ฟรังก์นะคะ34 55เนาะนะคะมาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะที่เราซื้อมาก็จะมีนี่ โหระพานะคะโหระพา ไหลบัวนะคะไหลบัวแค่นี้นะ นี่นะคะ4ฟรังก์50นะคะนี่เนาะ แล้วก็มีมะละกอนะคะมะละกอลูกนี้นะคะอยู่ที่7ฟรังก์นะคะนี่เห็นไหม7ฟรังก์นะคะเขาคิดตามน้ำหนักเนาะแล้วก็มีข่านะคะ ข่าอันนี้100กรัมนะคะทุกๆคน แล้วก็มีตะไคร้ค่ะตะไคร้ก็ถือว่าได้เยอะอยู่อันนี้นะคะ แล้วก็มีหัวปลีค่ะหัวปลีนี่10ฟรังก์เลยนะคะ10ฟรังก์70เกือบ11เลยนะคะช่วงนี้ค่าเงินแพงก็คูณเข้าไปนะคะ เดี๋ยวนะข่าเท่าไหร่นะ เดี๋ยวมาดูก่อน2ฟรังก์20นะคะตัวนี้เนาะนะคะ แล้วก็โหระพาอยู่ที่ประมาณ3ฟรังก์50นะคะ นั่นแหละก็คูณเข้าไปนะคะว่าวันนี้เนี่ยหมดเงินเลย หมดเงินไปเท่าไหร่เนาะคือแบบบางคนเห็นแบบโอ้อยู่มาอยู่เนี่ยค่าเงินมันสูงสูงก็จริงเห็นไหมคะว่าค่าครองชีพเราอ่ะมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับที่เราอยู่กรุงเทพเลยเนาะอยู่เมืองไทยเลยนะคะว่าทำงานเงินเดือนชนเดือนเลยอันนี้ก็คือยังไม่รวมค่านู่นนี่นั่นถ้าจ่ายเองนะคะโอ้ไม่ต้องห่วงค่ะดิฉันนี่ต้องถอน ไอ หมอยขายแล้วล่ะค่ะทุกคนถ้ามีคนซื้อเนาะนี่แหละค่ะก็เลยอยากจะแบบว่าให้ทุกๆคนนะคะเห็นใจคนที่มาอยู่ต่างประเทศนิดนึงนะคะว่าก็จะขู่แต่เลือดแต่เนื้อลูกหลานเจ้าของหลายหรือคิดว่าเขาน่ะมีเงินให้คนยืมนะคะว่าโอ๊ยเธอไม่มีบางคนนะส่งข้อความมาไม่ถามเลยว่าเป็นยังไงสบายดีไหมนู่นนี่นั่นส่งข้อความมาถึงครั้งแรก ถามยืมเงินก่อนเลยอันนั้นนะคะแล้วยืมไปก็บ่คืนเขาจังสีนะไอ้คนให้ยืมก็เนาะทวงจนปากเปียกปากแฉะนะคะนี่แหละค่ะก็คือค่าครองชีพที่ ต่างประเทศเนาะอันนี้ไม่ใช่แค่ประเทศเรานะที่เราอยู่ที่สวิตเนาะก็ยังมีประเทศอื่นๆที่แบบว่าค่าครองชีพมันสูงมากนะคะก็ นั่นแหละ จะคิดแต่ว่าคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะเขารวยเนาะคนรวยก็รวยนะคะแต่คนแบบว่าหาเช้ากินค่ำมันก็มีเหมือนบ้านเราค่ะเหมือนกันทุกอย่างเลยไม่ได้ต่างกันแค่ค่าเงินมันต่างกันเวลาเรากลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ไม่ใช่ว่าทำงาน สมมุติว่าได้เงินเดือน 4-5 พันแล้วก็จะเก็บได้หมดเลยไม่ใช่นะคะก็คือเราจะต้องมานั่งจ่ายภาษีจ่ายประกันนู่นนี่นั่น จิปาถะเยอะแยะมากมายเลยนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะโอ้นี่แล้วก็มีกะหล่ำปีนำเข้าจากไทย เท่าไหร่วะ12 12 15แพงมากนะคะ ถ้าเราเมื่อก่อนเราเคยไปซื้อแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ซื้อแล้วเรารู้ว่าเราต้องไปซื้อร้านแขกค่ะถูกมากค่ะทุกคนเนาะไปแล้วนะคะก็มาเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะว่าอยู่นี่นะคะชีวิตสุขสบาย ก็จริงนะคะแต่ค่าครองชีพมันก็สูงนะคะทุกคนอยู่บ้านเราอะดีกว่าถ้าจะกินหมกอย่างเงี้ย ถ้าจะกินอย่างเงี้ยนะคะ เดินออกไปตลาดไปหาซื้อหมกหนึ่งสองหมก 20-30 บาท ก็ได้กินแล้วอันนี้กว่าจะซื้อเครื่องมาแต่ละอย่างนะคะมะละกอนี่ยังไม่รวมไปซื้อมะเขือเทศยังไม่รวมไปซื้อ เครื่องที่จะมาใส่นะคิดว่าจะหมดไปเท่าไหร่คะกว่าจะได้กินมาไอ้ส้มตำครกหนึ่งเนี่ยหรือว่าจะได้กินห่อหมกห่อหนึ่งเนี่ยคือแบบ มันหลายอย่างนะคะกว่าจะซื้อมาแล้วมารวมกันแล้วก็มาทำกินได้เนี่ยเห็นใจคนอยู่ต่างประเทศเนี่ยเด้อค่ะไปแล้วค่ะ แต่ก็ลืมบอกไปอีกนิดนึงนะคะว่าก็เข้าใจอยู่ว่าทำไมของที่นี่นะคะมันถึงแพงนะคะเพราะว่า คือเขาก็ import เข้ามานะคะเขาก็ต้องจ่ายค่านู่นค่านี่บางอย่างก็มากับเรือได้ถ้าเป็นของแห้งแต่ถ้าบางอย่างมันเป็นของสดอย่างพวกผักอะไรเงี้ยมันก็ต้องขึ้นเครื่องบินมานะคะแล้วช่วงนี้น้ำมันแพงนะคะทุกอย่างมันก็ขึ้นปกติเนาะก็เป็นธรรมดานะคะก็คือ เราไม่ได้ดราม่าเรื่องราคาแบบว่าของที่นี่มันแพงมากเนาะแต่ว่าก็คือเราแค่อยากให้ คนที่ไม่ได้มาอยู่ณจุดเนี้ยนะคะเข้าใจว่ากว่าจะได้กินส้มตำหรือว่าห่อหมกแต่ละอันเนี่ยมันก็หมดเงินไปเยอะนะคะทุกคนเนาะยังไงก็ฝากไว้แค่นี้นะคะไปแล้วค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะ